ข่าวที่ทำให้หลายคนรู้สึกใจหายแต่ก็ต้องยอมรับว่าความจริงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตล่าสุดเพจชื่อดังได้เผยภาพล่าสุดของหนุ่ม กรรชัยหลังจากที่เขาต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งกลายเป็นจุดสนใจอย่างมากในกลุ่มแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้เขาอย่างล้นหลามเรื่องราวของเขาเริ่มต้นจากการป่วยเป็นนิ่วในท่อน้ำดีและติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งเป็นอาการที่รุนแรงและต้องเข้ารับการผ่าตัดและดูแลอย่างใกล้ชิดในโรงพยาบาลในขณะนี้แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือเขายังเต็มใจให้สัมภาษณ์และถ่ายภาพในสภาพผู้ป่วยซึ่งแสดงให้เห็นถึง สังความกล้าหาญและความเข้าใจในสถานการณ์ของตัวเองมากๆเพจดาวแปดแฉกได้โพสต์ภาพของหนุ่ม กรรชัยในชุดผู้ป่วยซึ่งเขากำลังอยู่ที่ศูนย์กายภาพบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โดยในข้อความระบุว่าวันนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานบังเอิญได้พบกับพี่หนุ่ม กรรชัยขณะสวมชุดผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งเขาก็ใจดีอนุญาตให้ถ่ายรูปด้วยขอบคุณพี่หนุ่มมากๆซึ่งนี่เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าช่วงเวลานี้เขากำลังต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอย่างเต็มที่ จากการสอบถามอาการของพี่หนุ่มเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาลมาหลายวันแล้วหลังจากที่ได้รับการรักษาและผ่าตัดในเรื่องนิ่วในท่อน้ำดีรวมถึงการติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งเป็นอาการที่เขาเคยโพสต์อัปเดตไว้บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยตัวเขาเองยังบอกว่ากำลังทำกายภาพเพื่อรักษาอาการของเอ็นข้อต่อกระดูกสันหลังอักเสบซึ่งเป็นอาการที่เขายินดีให้เปิดเผยเพื่อความเข้าใจของแฟนๆอีกด้านหนึ่งเขายังได้พูดถึงคดีความที่ต้องขึ้นศาลในฐานะโจทก์โดยเปิดเผยว่าศาลได้ให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งก็คือคุณพี่สองคนเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยกันและในที่สุดก็สามารถตกลงกันได้โดยฝ่ายคู่ความได้ขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรายการโหนกระแสรวมถึงบริษัทดีคืนดีวันจำกัดและจะโพสต์รายละเอียดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อความชัดเจน คดีนี้จบลงด้วยดีและเป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่าย และในช่วงนี้ก็มีคำอวยพรจากเพื่อนพ้องและแฟนคลับอย่างครูกะปิสที่ส่งกำลังใจให้เขาสู้ต่อไปพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวก็หายป่วยและรีบกลับมาสอนหนังสือในรายการโหนกระแสให้ได้ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาแสดงความเห็นและส่งกำลังใจให้เขาอย่างไม่ขาดสาย การอัปเดตนี้ชวนให้เรานึกถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพและความกล้าหาญในการเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับการที่เขาเปิดเผยอาการป่วยแบบนี้ชอบใจในความกล้าหาญของเขาหรือมีมุมมองอื่นอย่างไรมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ